สวัสดีค่ะ ดีแฮง Channel มาอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำ แปรรูปใบหนานเฉาเหว่ยก็คือทำเป็นชาแห้ง เก็บไว้ทานนานๆกันนะคะ เริ่มจากเราจะเก็บใบสดนี่นะคะ ใบเฉาเหว่ยนะคะ ถ้าใครมีปลูกข้างๆบ้านก็สามารถเก็บมาได้นะคะ หนานเฉาเหว่ยหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็ป่าช้าเหงา สรรพคุณเขาก็มีมากมายนะคะ ก็ มีทั้งลดไขมัน ลดความดัน แล้วก็ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดสำหรับคนที่เป็นเบาหวานนะคะ แต่ก็มีข้อควรระวังก็คือ อย่ารับประทานติดต่อกันนาน แล้วก็อย่ารับประทานในปริมาณที่มากไปนะคะ เพราะว่าเวลาเราทานไป เยอะระดับน้ำตาลของเราลดลงมากเกินจะทำให้มีอาการวูบได้นะคะ สมุนไพรทุกตัวเขาก็จะมีสรรพคุณโดดเด่นของเขาแต่ละอย่างนะคะ เวลาเรามาใช้หรือเวลาเรามากินก็ต้องศึกษาและ หาข้อมูลให้ดีๆนะคะ ว่าควรทานแบบไหนดิบหรือสดหรือเป็น แบบมาปรุงเป็นส่วนประกอบในการทำอาหาร ถ้าเราศึกษาดีๆแล้วการทานสมุนไพรก็ถือว่าเป็นทางเลือกในการรักษาสุขภาพของเราได้ดีนะคะ ก่อนที่เราจะปล่อยให้ร่างกายของเราป่วยหนัก การใช้สมุนไพรในการดูแลรักษาร่างกายของเรา แล้วก็บำบัดโรคนะคะ ก็มีมาตั้งแต่สมัยอดีตแล้วนะคะ แต่ปัจจุบันนี้ส่วนมากถ้าเราป่วยเราก็จะใช้ยาแผนปัจจุบันซะส่วนใหญ่ การศึกษาในเรื่องของสมุนไพรก็จะน้อยลงนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจเรื่องสมุนไพรให้มากกว่านี้ก็สามารถศึกษาได้ เท่าที่เห็นนะคะที่เป็นสถาบันที่น่าเชื่อถือได้ก็คือจะเป็นโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรจังหวัดปราจีนนะคะ เป็นต้นตำรับของเขาเลยนะคะ ก็สามารถไปศึกษาดูงานหรือว่าเป็นการศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ แต่ช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดนะคะ ก็ศึกษาจาก ใน Google ก็ได้ค่ะ ขั้นตอนของเขาก็จะค่อนข้างเยอะหน่อยนะคะ ก็คือขั้นตอนแรกก็ต้องเก็บใบสดเข้ามา เก็บใบสดมาก็เอามาล้าง มาล้างเสร็จแล้วเราก็เอามาผึ่งให้น้ำเขา สะเด็ดออกให้หมดนะคะ แล้วก็เอามาคั่วไฟอ่อนๆ การที่เราเอามาคั่วจะทำให้ชาเรามีกลิ่นหอมนะคะ แล้วก็ เอามาคลึงให้ เขามีน้ำมันหอมระเหยออกมา และถ้า ชาเรายาวไปเราก็มาตัดให้ได้ไซส์ขนาดที่พอเหมาะนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็ต้องเอาไปตากแดดให้แห้งนะคะ ตากให้แห้งสนิทเลยนะคะ พอแห้งสนิทเราก็จะหาภาชนะเก็บใส่โหลไว้ให้ดีนะคะ อย่าให้มีความชื้น ก็จะเก็บรักษาไว้ได้นาน ขั้นตอนต่อมาก็คือเวลาเราจะทานเราก็ เอาใบชาแห้งมา แล้วก็ต้มน้ำร้อน แล้วก็แช่ชาไว้นะคะ รอให้สีชาเขาออกสีเหลืองทองอย่างนี้นะคะ รสชาติเขาก็จะออกขมๆหน่อยนะคะ หนานเฉาเหว่ยเขาจะเป็นพืชตระกูลของฟ้าทลายโจรนะคะ รสชาติก็ขมเหมือนกัน แต่ความขมจะน้อยกว่าฟ้าทลายโจร เวลาเราดื่มก็จะตอนแรกก็จะขมๆ พอสักพักก็จะออกชุ่มคอ เวลากลืนน้ำลายเราก็จะมีออกรสหวานนิดหน่อยนะคะ ก็ถือว่าเป็น ชาที่มีประโยชน์อีกตัวหนึ่งเหมือนกันค่ะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนสนใจกระบอกใส่น้ำร้อนก็สามารถสั่งซื้อได้นะคะ ขายกระบอกละ 125 บาทค่ะ สั่งใน Shopee ก็ได้นะคะ ร้าน DB Every ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องดีแฮง Channel ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย